สวัสดีครับกับผมนาวาโทวุฒิวัฒน์สอนนักเรียนในเรือรุ่นที่ เก้าสิบแปดทหารรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้แนะนำของเล่นในเครือของเดกาโรโบที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้าเดกาเบสหรือเป็นฐานทัพของขบวนการตำรวจนะครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องคือฐานทัพเนี่ยมันสามารถแปลงเป็นหุ่นยนต์แล้วก็แปลงเป็นยานรบได้ด้วยโหมดตรงนี้คือโหมดฐานทัพ โหมดฐานทัพนะครับเวลาจะแปลงเป็นหุ่นยนต์เราก็ดึงเดือยตรงนี้ ดึงเดือยตรงนี้นะครับแล้วก็ เลื่อนลง หลังจากนั้นยกข้อต่อตรงนี้ขึ้นแล้วกลับด้าน กลายเป็นหัวเข่ายกข้อต่อตรงนี้ขึ้น แล้วหมุนกลายเป็นหัวเข่า หลังจากนั้นทำการ ยกอันนี้ขึ้นมาตัวนี้ก็จะรับขึ้นยกแขนรับแล้วใส่เข้าไปในช่อง แล้ว เนี่ยครับแล้วก็หมุน นี้จะดีดกลับเข้าคืน เช่นกันครับอีกฝั่งหนึ่ง ยกขึ้น แล้วก็ใส่ตรงช่องนี้เราก็บิด อันนี้ก็จะดีดกลับเข้าคืน ยกตัวสูงขึ้นแอดขึ้นมา ยกตัวสูงขึ้นขึ้นมา แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะได้แขนละ ต่อมาหน้าอกแบกออกมีแผงโซลาร์เซลล์ นี่ครับบานออก เหลืออะไรครับเหลือศีรษะเราก็ทำการ กดตรงนี้นะครับกดตรงกลาง กดลง เพื่อให้ ตัวนี้ฝาสามารถเปิดได้ ก็จะเจอหุ่นยนต์ เดกะโรโบหนึ่งตัว ต่อมาถ้าเราต้องการทำให้มันกลายเป็นยานก็ทำย้อนกลับครับ ดันฝาครอบตรงนี้ กลับไปที่ล็อกเหมือนเดิม ลัดวงจรในการหมุนอุ้งมือ แล้วก็มันก็จะหลุดออกใส่เข้าไปที่ฝั่งใครฝั่งมันบริเวณต้นขานะครับ และให้มันตรงเดือยใส่เข้าไป เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ หมุนอุ้งมือ มันจะหลุดออกแล้วเอามาใส่บริเวณ ต้นขา ดันเข้าล็อก เก็บข้อมือแล้วดันลง เมื่อเป็นแบบนี้ เราประกบหน้าอกคืน จะได้ยาน เคลื่อนที่ พร้อมกับอาวุธคือแสงสปอตไลท์จากหัวเข่า ดันออกมาเปิดทาง แบบนี้ครับ กิมมิคเท่านี้ยังไม่พอ จากฐานทัพเป็นหุ่นยนต์เป็นยานรบ ก็ยังสามารถปล่อยยานรบในเครือของ เดกาเรนเจอร์ ได้ แกะบริเวณต้นขาตรงนี้ ค่อยๆแกะนะครับ จะได้ยานเบอร์สาม ดึงถาดลง ยานเบอร์สามก็จะไหลลงมา หนึ่งจุดแล้วนะครับ ฝั่งขวา ดัน ฝาตรงนี้ออก ดึงถาดปล่อยยานลง ยานเบอร์สองก็พร้อมออก ถัดมา แขนข้าง ฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อแบกออก ดึงถาด อ่ะ ตัวนี้ไม่มีถาด ยานเบอร์สี่พร้อมออก ฝั่งนี้ดันออก ได้ยานเบอร์สอง ขออภัยครับ ยานเบอร์ห้าพร้อมออก เหลือเบอร์อะไรครับ เหลือเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็ทำการ ค่อยๆแกะ ค่อยๆดันนะครับ ยกขึ้น นี่นะครับ ยกขึ้น อ่ะ กดกล้องมาดู มีแผ่นสไลด์ตรงนี้ ยานเบอร์หนึ่ง พร้อมออก จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่า มันสามารถปล่อยยานได้ทั้งหมด ห้า ลำนะครับ เบื้องต้น ใครได้ไปคุ้มค่ามาก ยานเบอร์หนึ่งอยู่ด้านหน้า นี่เบอร์สี่ เบอร์สาม เบอร์ห้า แล้วก็เบอร์สอง อันนี้มีแผ่นปล่อยยาน อ่า สวยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ